ヴァンガードファイ太陽のビーム体中に浴びて Stand up stand up ソウルチャージして走れヴァンガードファイ
โปรดอ่านคำเตือน โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว More+Game ทุกคนด้วย นี่ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน World Wide Card Game นะฮะ แล้วก็วันนี้นี่เห็นเห็นกันไหมเอ่ย อ่า เป็นแวนการ์ดไทยนะครับ เป็นบล็อกพิเศษเนาะ เป็นบล็อกฟอยล์นะครับ เป็นบล็อกบล็อกมาถึงบล็อกที่ สิบเจ็ด แล้วนี่นะครับ หน้าปกหน้าหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ จะเป็นพี่ไคโทชิกินะฮะ อ่า โอเค ด้านหลังก็จะมีบอกเนาะ อ่ะ อันนี้จะมีแบบพิเศษด้วยเป็น แอล อาร์ นะครับ ก็คือว่าจะเป็นขอบสีทองไหนดูตัวอย่างหน่อยสิ นี่อันนี้ทางทางร้านได้ทำการระเบิดไปแล้ว นี่คู่นี้นะฮะ ก็จะมีแบบนี้แบบหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้อีกแบบหนึ่งเนาะ โอเค อ่า เรามาเปิดกันเลย วันนี้เปิดสองบล็อกนะครับ โอเค จะมาดูว่าได้อะไรกันบ้าง นี่ปึ๊บ เปิดแล้วนี่หว่าโอเค อ่ะลืมบอกหนึ่งกล่องจะมีกี่ใบวะ กี่ซองวะพี่เพชร
ยี่สิบครับ
อ่ะหนึ่งกล่องจะมียี่สิบ ยี่สิบซองนะครับ หนึ่งซองจะมีห้าใบ อ่า โอเค แกะเลย แกะยากนะเนี่ยปึ๊บ โอเค วันนี้เรามีเยาวชนอยู่ที่ร้านด้วย <laughs> เยาวชนแม่งโดดเรียนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มิเชล มิเชล โอเค
แล้วงี้เดี๋ยวเอาอาไปขายอะ
อ่า จะจะโถยโอเค เราได้ promo ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัว break ride เนาะ อ่า skill ก็เมื่อทำเมื่อมี unit ที่ ride เนาะ แล้วก็ทิ้งการ์ดเกรดสามหนึ่งใบจากในมือนะครับ แล้วก็ unit ที่ ride unit unit ที่ ride ทับ unit นี้ก็จะบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็จะล็อก rear guard ฝ่ายตรงข้ามสามใบ อ่า โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถามว่าใช้ไหม ไม่รู้ <laughs> โอเค มาดูกันก่อนเลย โอเคครับ มัน
แอล อา ครับผม
มัน มันไม่กล้าฉีกไง คือแบบซองมันแบบนะ โอเค ใบแรกลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ขอไม่อ่าน skill เนาะโกพาลาดิน อันนี้เป็น พี จี เนาะ โอเค อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้เก่ง ตัวนี้ก็บอกว่าเมื่อ Legion ครับ บวก สามพัน แล้วก็หนึ่งคีเมื่อมี unit ที่ชื่อเหมือนกับช่องแวนการ์ดของเราเนาะ ก็จะบวกพลังตามนี้ โอเค ว้าย ถือว่าเก่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวแยกไว้ให้ดู โก โก แล้วก็เป็นลิงโจ๊กเกอร์นะครับ โอเค ชวบ โกพาลาดินนะครับ อะไรเอ่ยเดี๋ยวนะมองไม่ค่อยเห็น เป็นทาจิคาเซนะครับ โอเค
การมันช่วง
แกลนบูอ่า ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้บอกว่า
เอาพี่หนวดบังมองไม่เห็น
เมื่อ unit นี้ legion นะครับนำการ์ดสามใบบนสุดของกองเรา
เกลียดตัวเนี่ย
ลงช่องลงลงช่อง drop zone นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone call ลงช่อง rear guard โอเค อ่านี่โอคอฟอร์สนี่ยาเขาเรียกว่าเทท่าไดเปลี่ยนยศเปลี่ยนยศ <laughs> นะครับ
เลื่อนยศเลื่อนยศเอา
ก็บอกว่า Legion นะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ถ้า unit นี้ unit Vanguard นะครับโจมตีเป็นครั้งที่สี่นะครับ
นี่พี่ที่กลาง
ก็บวกห้าพัน
ที่กลางตรงนี้
บวกหนึ่งคีโอเค
ข้างๆที่เป็นข้อต่อ
นะครับเป็นการเลื่อนขั้นเนาะโอเค
ที่การการการนะ ที่กลางที่กลางบนที่กลางล่างกลางไก่ที่กลางล่าง
แยกไว้ก่อน เออซองต่อไป ชึบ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 นะครับลิงโจ๊กเกอร์นะครับโกลิงแล้วก็อ่าตัวนี้โกพาลินนั่นเองนะว่า
พี่ไปหา ร้านกินแบบ
โอเค
ร้าน
ชวบกันบูนะครับ
ต้องหาร้านแล้วไปโรงงานมันเลยเนี่ยแหละ
อ๋อเดี๋ยวมันหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> แล้วก็โกเดี๋ยวนะ ก็โกลแล้วก็เป็นควินเต็ดวอลของแกนบูนะครับผม
พี่ครับพิมพ์เผื่อผมอีกสัก
โอเค
ไม่ต้องใส่กล่องด้วยพิมพ์เสร็จตัดเอามาเป็นปึกๆเลย ง่ายดี ไม่ต้องใส่ซอง
แต่ยังยาวเลยครับพี่
คังเงโร่อ่าโหกว่าจะมาคังเงโร่นารุคามิอ่าเป็นคู่เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วก็ เฮ้ย ตัวนี้ได้บ่อยจัง ตัวนี้สามใบแล้วนะ บอกเนี้ย
อาจจะมีแค่นั้นก็ได้
<laughs> เออ
โกครั้งโลกเยอะ
ใช่ เอ้ยโกเยอะครับ แต่โกเยอะสุดแล้ว รู้สึก อ่า โอเคคังเงโร่รอยัลอ่า ได้แล้วตัวนี้ตัวหน้ากล่องเนาะ
แอล อาร์ หรือเปล่าครับ
คางเงโร่มากครับ เป็น triple rare บอกว่า counter blast สองนะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ อ่า ทิ้งการ์ดบนมือที่ชื่อเหมือนกับช่องแวนการ์ดนะครับหนึ่งใบแล้วก็ถ้า unit นี้
ที่ปกติทีมงานที่ปกติ
legion กันอยู่ บอกว่าเลือก retire การ์ดเกรดสอง
หกร้อยถึงพัน
หรือต่ำกว่าของคู่แข่งนะครับสองใบโอ้โห
บริษัทมานั่งประบุก
แล้วก็ถ้าจำนวน damage zone ของคู่แข่งมีสี่ใบหรือน้อยกว่านะครับ
ใส่ให้ดี
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เลือกแวนการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ สร้างความเสียหายให้กับคู่แข่งหนึ่ง damage โอ้โห แล้วก็มันบอกว่าในขณะที่ damage check นะครับ ความสามารถของ trigger ทั้งหมดของคู่แข่งนั้นไร้ผล อืม โอเค โหดร้าย โหดร้ายจริงๆ
เพย์แมทนี่ ต้องดูดีๆอะ
เออ
ราคามัน
ซองถัดไป
แพง ตอนนี้มัน
สึกเอส พี ยังไม่ออกนะ
ต้นทุนมันถูกอะ
ใช่
โอเค ทาจิครับ ลิงจ็อกเกอร์ คังเกโร่
เป็นแบบมามานี้เลย
แล้วก็คังเกโร่คู่รองเนาะ
ทุนมาเยอะไงขายแพงก็เอาไม่ออกเลยสู้เอาถูกๆมาขายนิดหน่อยเลย
ชวบ โอเค กันบูครับ อ่า ตัวนี้ คอฟอร์ดเนาะโอเคตีแล้วก็ไหลลงมา
โอเคครับกำลังกลับ
โอเค ลิงจ็อกเกอร์ แล้วก็ลิงจ็อกเกอร์ นะครับ โอเค ชึบ อ่าสำหรับ อ่า บี ที รู้สึกว่าน่าจะประมาณ น่าจะไม่แน่ใจว่าเดือนหนึ่งหรือเปล่านะครับ หลังจากบล็อกนี้ออกเนาะ ไม่แน่ใจเนาะ โอเคน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแหละ
spoil บล็อกญี่ปุ่น
นะครับอันนี้ก็เป็น Royal
ทำคลิปบล็อกญี่ปุ่นแกะบล็อกญี่ปุ่นสนุกกว่าบล็อกไทยก็มีไม่มีอะไร
แล้วก็เป็น Quintet War ของ
ญี่ปุ่นเนี่ยพีอาร์ออกไม่เอา
ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ โอเค เทท่าไดเลื่อนยศ <laughs> มาแล้วสอง
นี่เปิดได้กี่เดือนครับ ยู เอส บี
อ่าครับ
ปึ๊บ
ลั่น
โอเค ซองสุดท้ายของด้านซ้าย จะได้อะไรบ้าง คอฟอร์สนะครับ คังเกโล แล้วก็ Quintet แล้วก็โก โอเค โอเค อีกหนึ่งฝั่ง ศึก เอส พี จะ ไม่ออก
ที่จริงนี่ใช้แกนหมูแบบ
อะไรนะครับ
เฮดเฮดแกนหมู
โอเคนะครับอคอฟอร์สนะครับ
หมด
เกรดสาม
ใช่เหลือแต่กล่อง
หาโปรโมอยากได้โปรโมหนังสือโคตรแพง
ตัวเริ่มโกพาดินโอเค ทาจิคาเซะ
อ๋อ
แล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์ โอเค
เจอเจออยู่นี่นั่งกดเต็มเว็บแม่งกดตัวคือหมดเกลี้ยง กดรัวๆ
โคตรโหด
โอเคนะครับ อ่ะ คอฟอร์ส โกพาลาดิน รอยัล เออ ลิงโจ๊กเกอร์ โอเค อ่ะ ตัวนี้บอกว่า ที่เป็นแรเนาะ บอกว่า สกิล active นะครับ Counter Blast สอง ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ ฮะ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ ตามจำนวน unit ที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด เลือกล็อกเหรอ อ๋อ โอเค เลือกล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ตามจำนวน ตามจำนวน unit Star Vader ในแถวตรงกลางก็ถ้าเกิด Legion อย่างนี้เนาะ ก็เป็นสองใบแล้ว ใช่ป่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ใช่ป่ะวะ อ๋อ rear guard ก็เป็นหนึ่งใบ โอเค อ๋อ คือว่าถ้าเกิดมัน Legion กันอย่างนี้ ก็คือนับเป็นหนึ่งเนาะ หนึ่ง แล้วก็ตัวที่ boost เป็นสองในช่อง Vanguard เนาะ โอเค ก็จะเท่ากับว่าเมื่อ Legion ก็ล็อกสองใบ ถูกป่ะวะ น่าจะถูก ใช่ น่าจะใช่นะ โอเค ปึ๊บ ซองต่อไป ฮาจิคาเซ คังเงโล อ่าใบนี้ <laughs> ใบนี้ ใบนี้นี่เด่นที่สุดในในกล่องนี้แล้วนะครับ ของ Aqua Force พี จี นั่นเอง โอเค พี จี ติดชื่อพายุสีน้ำเงินอ่าโอเคดีดีใบนี้น่านั่นไงสาม สามใบแล้ว เอส พี หรือเปล่า อ๋อ เอส พี ออกมาแล้วนี่หว่า อ่ะ เอส พี เอส พี ของ Aqua Force เนาะ โอเค For เอส พี สวยมากนะครับ ถ้าดูถ้าดูตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าสวยมาก เอส พี อันนี้เนาะ โอเคฟอยสวยมาก อึ๊บ โอเคซองต่อไป เป็นโกพาดินนะครับ แล้วก็คังเอโลตัวเริ่ม อืม อ่า ใบนี้ สาวกคังเอโลน่าจะหากันนะครับ พี จี ของคังเอโล
ตา
สวยมาก โอเค อ่า นี่เลยใบนี้ <laughs> เชื่อว่าน้องๆหลายคนต้องการที่จะอยากได้ใบนี้มากนะครับ เป็นนารุคามินั่นเอง Bowler Big Bang Knuckle Buster นี่มันบอกว่า counter blast หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกการ์ด ที่มีคำว่า Big Bang Knuckle ใบไหนก็ได้ ใบนี้หรือว่าเป็นใบตัวแรกก็ได้นะครับ ที่ออกมาก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ นำการ์ดที่ชื่อ อ่า Big Bang Knuckle หนึ่งใบเข้า soul นะครับ แล้วก็ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion unit นี้บวก ห้าพัน แล้วก็ได้รับ skill ครับ Continue บอกว่า เมื่อทำการโจมตี เลือก unit ของคู่แข่ง สี่ ใบนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีพร้อมกัน โอ้โห โหดมาก แล้วก็เป็น cost life ด้วยเนาะ บวก สองพัน โหดยิงให้ตายเถอะ โอเค อืออยากได้ แอล อาร์ จังเลย ชุบ โอเคครับ ลิงจ็อกเกอร์นะครับ แคนวู พินเต็ดวอล แล้วก็คังเอโล โอเค รู้สึกว่า จะ เกรดสามจะได้อย่างละสามใบเยอะแหละ โอเค อันนี้เป็น ทาชิคาเซนะครับ ตัวเริ่มของโก้ แล้วก็โกล แล้วก็คังเอโล ออกเยอะเหมือนกันนะใบนี้ โอเค ชุบ โอเค ตัวเริ่มลิงจ็อกเกอร์นะครับ ทาชิคาเซ แล้วก็อ้อ พี จี ของโกพาดินนะครับ โอเค แล้วก็รอยัล ชึบ เหลืออีกสองซอง โอเค ลิงจ็อกเกอร์ รอยัล อ่า ควินเต็ดวอล ใช่ป่ะ ควินเต็ดวอล ของลิงจ็อกเกอร์ แล้วก็เกรดสามลิงจ็อกเกอร์ โอเค อ่า เป็นอคอฟอร์สนะครับ ฟางเกโลกันบู น่าโอเคบิ๊กแบง สองสุดท้าย แอล อาร์ ไหม แอล อาร์ ไหมเอ่ย นารุคามิ โกพาดิน โกพาดินแล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ โอเค ครบแล้วหนึ่งบล็อกเนาะ เดี๋ยวขอแยกไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวขอแยกไปก่อน ชึบ โอเคบล็อกถัดไป รู้สึกสองบล็อกก็น่าจะน่าจะครบแล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้ว
เฮลมูนไม่มีครับ
แต่ฟอยล์สวยมากบอกเลย
เที่ยงเลย
โอเค ลืมไปลืมแกะลืมแกะ
แม็กไม่ดอน มันมีอยู่แล้ว หายากมาก
ชวบ โอเคโปรโมนะครับ เอาครั้งนี้บ้างดีกว่า โอเค อ่าดูกันเลย ชวบเอาอาหน่อยสิลูกโอเคคังเกโล โก แกนบู แล้วก็เอาคอฟอร์สเทท่าไดนั่นเอง โอเค แยกไว้ ตรงนี้แล้วกันเนาะ triple rare จะได้ดู rate กันเลยว่าออกอะไรบ้างเนาะ โอเคนะครับคังเกโล รอยัลพาลาดิน คังเกโล โกโอเค
เฮ้ยลีเจนแลดิ
<laughs> มันไม่ออก
ลีเจนแลดิ
เราไม่ใช่พี่จุง เราไม่ใช่พี่จุงพี่จุงแม่ง โอเคกันบูนะครับ ทาจิ ทาจิแล้วก็โกพาลาดินโอเค
เออเรายังไม่เลิกกับแม็กไบดอ เราพี่เดียวเสียเรื่อง เราต้องการปิด
ลิงโจ๊กเกอร์นะครับรอยัล กันบู อ่า เอส พี ของลิงโจ๊กเกอร์
ไม่ได้เอามาครับไว้สวัสด
โอเคคาร์ดบาร์สองนะครับแล้วก็ล็อกเรียกาศโอเค แยกออกมางี้ งี้โอเค โอเคโกพาดินนะครับ
ไม่ดอดิ
ทาจิคาเซะ
โอ้ยดอพันสาม
ลิงโจ๊กเกอร์
ได้
แล้วก็นารุคามิ
มีอะไรให้
นั่นเอง
ดูราคาดูดูดูพันสามเออเก็บให้ รับเลย รับนะ รับไปเลย
แอล อาร์ ไปไหน โกพาดิน
รับไปเลยเดี๋ยวกู
ขอฟอสนะครับ แล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์
ทำไมกูมีแค่
แล้วก็คางเงโล
ย่างก้าวออกมาก็ปืดแล้ว
ออกมาหรือยัง ยังไม่ออก
พันสามไหวนะ ไว้แล้วแต่เวลาเวลา เขาน่าจะขอดู
โอเคนะครับ อ่าคอฟอส
อ่าพ่อ
โกพาดิน
นี่คุณพันสามถูกนะ
คอฟอสสวยมาก แล้วก็ทาจิคาเซ เอส พี โอเค
พ่อมีบัญชีป่ะ
โอ้ย
เออถ้าพ่อกูรู้เอาตังค์ไปซื้อการ์ดโดนโบยแน่
เอนะครับแกนวู
ทำไมเน็ตไม่เข้าอ่ะ
อคอฟอส ลิงโจ๊กเกอร์ แล้วก็นารุคามิอีกแล้วไหนว่า โอเค
ยังไง
เดี๋ยวโอนให้
เออดิ
เอาเงินสดมาโอนได้ ครับ
โอเคครับตัวเริ่มคังเงโล
นี่มันกัน
โกพาดิน ทาจิคาเซ แล้วก็คังเงโลอ่า
เล่นก่อนไหม
ตัวหน้ากล่องนั่นเอง
ถอมานี่แล้ว
เนี่ยตอนนี้เลยเคลียร์กันเอง
ชึบ
ถอมานี่ถอมานี่แล้ว
สองสุดท้ายของด้านขวา
ตอนวันนี้ไปทั่วประเทศไทยหาได้แม่
กันวู โก
หาของเก่าหาในลำร้านก็จะมีให้
รอยัล แล้วก็อคอฟอร์ส
ก็มีเจออยู่ใบหนึ่งนะ
ต้องเจอตามแฟ้มใช่ไหม
เจอใบหนึ่งปะ
ออกมาแล้วสองใบ
ไนแมดอ
ของบล็อกที่สองนะครับ โอเค
เจอใบหนึ่งปะไม่แม่ดองมันอยู่ชุดไหนนะ
ซิงเกิลอ่ะ ผมก็จำโอ้เก่าผมได้เล่นมาถึง
เก่าอ่ะ เจอที่ไหนมังคีโซนปะ
เอ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
มันอยู่ไม่ถึงสิบอ่ะ
ต้องแอล
เห็นอยู่
อาร์ ละ
เท่าไหร่
บี ที ไม่ถึงสิบ
บีทียังไม่ถึงสิบอ่ะครับ
ใช่ไม่ถึงสิบ
ยังไม่ยังไม่ถึง
มันอยู่ภาคแรกๆของแวนการ์ดเลย
คอฟอร์สนะครับ
เออ มันยังไม่ถึงหกเลย
ลิ
ถึงห้า
ลิงโจ๊กเกอร์ แล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์
แต่ของซับมันมีนะของซับมันมีจี
แล้วก็เอส พี ของลิงโจ๊กเกอร์
มันแรงว่ะแต่แต่มันมันแรงมันโหด
น่าจะเอาไปร่อนเล่นหมดแล้ว
โอเค บอกว่า Legion
ถ้าเน็ต
มึง
การ์ดที่ถูกล็อกทั้งหมดของคู่
มันติดอย่างเงี้ย
หรือมีแต่ไม่รู้อยู่ไหนข้างหลัง
แข่งไม่สามารถปลดล็อกอ๋อโอเคโอเมก้าล็อก
มึงรับให้หน่อย
ปนปนกองกองกันอยู่
นั่นเอง นะครับ แล้วก็ skill ข้างล่างบอกว่าเป็น
เอาไปว่าส่งที่ร้านการ์ดใกล้ๆ
active นะครับ
ดันมาเจอที่ร้านการ์ด
เลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณที่ชื่อเหมือนกับช่อง
ไปเจอร้านในพีเค
ยิงเอสหลับ
แวนการ์ดเนาะหนึ่งใบแล้วครับ แล้วก็เลือกล็อก rear guard แถวหน้าและแถวหลังของคู่แข่งอย่างละหนึ่งใบโอเค ล็อกกันทั้งวัน มาเอส
อืมของโอเคอ่ะมันก็โกงอ่ะก็คือโกง
พี
ขอแค่โกงก็คือโกง
อุ้ย แอลอาร์
โค้งก็มีเด็กมันคือเด็กอะไร
มันก็คือ
ลิงโจ๊กเกอร์
แต่ไม่มีจีอ่ะ
อืมทิกเกอร์ครบที่โซน
จีน้อย
โก้ โก้และก็โก
ที่โซนมีอลิสมีสาม
โอเคตัวนี้ออกมาแล้วนะ
ทิกเกอร์สองแบบ อี
ใช่ไหมวะใช่ออกมาแล้ว
มันต้องมีทิกเกอร์มีฐานที่ตัวเล่นหน่อย ตัวเล่นหาเอาเอง
เดี๋ยวฮิวป๊อปคอร์นบอย เดี๋ยวฮิวคอนบอยเป็นบาร์แคลิเกอร์ได้
โอเคนะครับแกนวู ลิงโจ๊กเกอร์ พี จี ของโก แล้วก็คังเอโร่เอส
อาริสเก่งนะเนี่ยมึง
พี
อาริสเก่งนะเนี่ยมึง
เฉลย
มันตีรัวเฉยๆครับ
เอส พี ออกมาครบแล้วเหรอ
ตีรัวแล้วมันแรงนิดนึงค่อนข้างแรงอยู่
โอเค
มีท่าปิดอ่ะปิดปิดอยู่ท่าเดียวปิด turn เดียวด้วยปิดไม่ได้ก็ตาย
คังเอโร่นะครับ ลิง
ถ้าปิดไม่
สาย
กัน
ได้มัน
จีเก่งแล้ววะ
วู
ต่อไม่ได้แล้ว
แล้วก็โกที่เป็นอาออกมาแล้ว
ของมันจะเก่ง
ถ้ามันปิดใน turn เดียวไม่ได้มันก็
รู้สึก อ่าแบบนี้
ไม่มีอะไรเลยหรอ
ของมันมันแห่ตลอดของมันแม่งแห่ทุกเทิร์นเลยออบอร์ดแห่ออบอร์ดแห่ทุกเทิร์นเลย
โอเค
เอออาริสอาริสา
ฮาจิคาเซนะครับ ลิงจ็อกเกอร์ กันวู แล้วก็ลิงจ็อกเกอร์ โอเค ออกมาแล้วเหมือนกันรู้สึก
E M S E M S เป็นละ
อ๋อ เป็นออกมาเป็น เอส พี โอเค โอเค เหลืออีก สี่ซอง แอล อาร์ แอล อาร์
ที่ผ่านแล้วแบตหมดคุยได้คุยยากครับ
ปลายฮาจิคาเซนะครับ
แบตหมด
นารุคามิ
แบตหมดครับ
โอเค รอยัล แล้วก็ลิงจ็อกเกอร์ โอเค
ต่อไม่เสร็จเลย เอาต้องเอาต้องต่อ แป๊บหนึ่งคุยกัน
คุยได้แล้วใช่ไหม
คังเอโร่นะครับ
ประมาณ
ฮาจิ ฮาจิ แล้วก็โกเป็น เอส พี โอเค
มันการเก็บสโตสโตสโต
ลิงจ็อกเกอร์ โก
วันดา
พีจีโก แล้วก็คังเอโร่
อ่าหาหาจุดอันนี้ก่อน หาไม่ครับ เจ้ามีไหน
โอเคคังเอโร่นะครับ แล้วก็ อะคอฟอร์ส โกพาดิน แล้วก็ลิงจ็อกเกอร์ โอเค ออกมาแล้วใช่ไหมเอ่ย
ไม่เป็น
ยังเหรอ ออกมาแล้ว โอเค
มันไม่ได้เรื่องส่งถึงบ้านเหรอ
ซองสุดท้าย
มึงได้แล้วแต่มึงต้องโอนตังค์ให้เขา
แอล อาร์
กูไม่เป็นอ่ะ
ทำไมบินเลยนะครับ
ไม่เป็น สะดวกส่งไหม
ฮึบ
ไม่สะดวกนัดเจอ
กูดูข้างหลังก่อนเลยนี่ <laughs> ทิปเปิลแล น้ำตาแทบไหล โอเค ไม่เป็นไรนะครับก็
ให้พันสี่ครับให้พันห้าครับสะดวกครับเอว
อย่างนี้เนาะ โอเค โอเค สรุป rate หนึ่งบล็อกก่อนละกันนะครับ
เอาเลย
เอาไหม
ก็จะมีเป็น
เอา
เอส พี ห้าใบนะครับ ห้าใบ ห้าแบบ แล้วก็จะเป็น triple rare กี่ใบวะ สอง สาม สิบ สิบสามเลยเหรอ โอเค สิบสามใบนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมาเป็นคู่นะ จะมีบางบางแคนที่มาเป็นใบเดียวอย่าง
อ่ะเล่นกันก่อนเลยเดี๋ยวรอเขาตอบ
อย่างบล็อกนี้จะเป็นคางเอโร่นะครับ
ทักมาแล้ว
ที่มาใบเดียว
นายแม่สตาร์
ก็
สามปี
ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะเปิด ซื้อเป็น complete foil เนาะ ก็จะประมาณสามกล่อง สามกล่องน่าจะครบหมดนะครับ แต่ถ้าดวงดีก็อาจจะเป็น เป็นสองกล่องก็ได้นะฮะ หรือว่าอาจจะเปิดได้อ่า
ขี้เกียจ
แอลอาร์
คนมัน
อย่าง
เยอะใช่ป่ะอ่ะคง
คู่นี้ อย่างคู่นี้
เออดิ
แต่ว่ายังไง
คู่นี้เราเปิดไม่ได้นะครับ
เออ
เราเสียใจนะฮะโอเค
แต่ยังไงมึงต้องไอ้นี่อยู่แล้วไม่ใช
แหมให้ตายเถอะโอเควันนี้ก็ลาไปกับคู่นี้เลยละกัน เราเปิดไม่ได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ อยากเล่นแวนการ์ดเนาะก็ เดินเข้ามา ที่ร้าน <laughs> ที่ร้านการ์ดทั่วไปหรือจะมาเวอร์ไวก็ได้นะครับยูเนียนมอลชั้นห้านี่เราโปรโมทให้ด้วย เชียโดโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ